สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้โค้ชพิเศษครับ วันนี้มาช่วยให้น้องๆมาช่วยแกะของที่สั่งมา
อ่า
ว่าสั่งมาเนี่ยของเพิ่งลงมาวันนี้เลย
ไม่
เยอะเลย
ไม่ไม่ได้มาบ้านพี่แป๊บเดียวนี่ของเยอะขึ้นเร็วเหมือนกันนะ
เออคือรีวิวปกติจะรีวิวแต่ละชิ้นเนี่ยนี่รีวิวแม่งทีเดียวเลย
ครับ อืม
ของเพิ่งมาส่งแล้วก็นี่รีวิวนี้ดีกว่า
อะไร
นี่เพิ่งได้มาเมื่อวานเลย
อะไรอ่ะ
นี่เป็น Civic เอฟ เค แปด
เฮ้ย
มาแล้วเฮ้ยมึงไม่ต้องแสดงขนาดนั้นได้ไอ้เหี้ย แรปที่โอสปีดแรปนะครับ
They don't make them like you no more. Knew you were special when you walked through the door. I know you heard it before, but I'ma say it again. You
พี่อยู่บ้านเยอะพี่ก็เลยแบบเหมือนแบบช้อปปิ้งเยอะใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโปโปเริ่มโปแล้ว
อ่า อ้าวมันก็ต้องมีอย่างนี้บ้าง
อ๋อโอเค
เราเป็นงานยังไงครับ
นี่เราก็สั่งของมาเรื่อยๆนี่จากที่สั่งมาอันนี้จะใส่ Supra Supra คัน Fast Furious อ่ะ
เฮ้ย อันนี้มันตรงรุ่นเลยนะ
ใช่มันจะอยู่ตรงนี้แต่ว่าพี่อ๋อเจ็ดเจ็ดพี่อ๋อเจ็ดเจ็ดเขาบอกว่าอย่าใส่เลยแม็กมันเรียบร้อยดีอยู่แล้ว
Paul Walker ป่ะ อ่า
<laughs> สวยดีอยู่แล้วพอติดไอ้นี่มันจะยิ่งมันจะยิ่งรกที่ทางน็อต
เอาเหรอมันลกเหรอ และและอันนี้มันใช้ได้จริงป่ะอันนี้ใช้ใช้
ใช้ได้จริงดิ auto meter ก็คือไว้วัดรอบแล้วเวลาแบบว่าถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนเกียร์มันจะมีไฟขึ้น
อ่า อ่าแล้ว
อ๋อ
ก็นี่มี
นี่คืออะไร
อันนี้มันเป็น น็อตไอ้เป็นพวกไขควงอ่ะพวกแบบ
อุปกรณ์ช่าง
อุปกรณ์ช่างแล้วดูดิอุปกรณ์ช่างแบบ
พี่พี่พี่เป็นเปิดอู่เนี่ย
น่าจะเปลี่ยนจะแบบว่าเอาไว้ซ่อมไขน็อตนี่จะเอาไว้ใน Supra เอาไว้ไขเนี่ยหกเหลี่ยม
อ๋อ
ไขหลังคาอะไรอย่างงี้แล้วมัน
คือ
ดีไซน์มันสวยมันเป็นเครื่องมือช่างแบบเท่อะเนี่ยดูดิ
โอ้
นี่ นี่ดูนี่
ออกไปเอารองเท้า
อันนี้คือกล่องอันนี้นะ กล่องไขควงนะ
มีมีล็อกเลยเหรอพี่
นี่ไง
โอ้โห
เป็นแบบไขควงเก๋ดี
เดี๋ยวก็เรียกช่างมาเปลี่ยนให้
เปลี่ยนเองแล้วตอนนี้
พี่ทำเองแล้วเหรอ
น่าจะเปลี่ยนเอง
โอ้โหลึกแล้วตอนนี้
อยากเปลี่ยนสั่งล้อมาก็แบบว่า
จะถอดล้อเองด้วย
เดี๋ยวมีฮอยมาสั่งฮอยมาแม่แรงแล้ว
หอย
จริงปะเนี่ย
ก็
เอ้ยหอยผมชอบมากเลยนะ
จริง ฮอยอะไร
หอยหอยทอด
ฮอยทอดเอ้ยนั่นก็นั่นก็ใช้ได้อยู่
อ๋อโอเค
เอาไว้เปลี่ยนเปลี่ยนยกรถเองอะไรเงี้ย
อ่าไม่แล้ว
เปลี่ยนเอง
สรุปแล้วคืออันนี้พี่ซื้อมาเก็บหรือพี่ซื้อมา
มาใช้ดิ
ใช้จริงเหรอ
ใช้งานเหรอ
เออไม่แต่มันก็มีพวก
อ่ะแล้วอันไหน
limited อย่างเงี้ยอย่างแบบ
แค่ควง limited
ทำ ใช่ไขควงทำกับแบรนด์ไขควงทำกับอ่า
Red Bull
แบรนด์รถเอ่อแบบไอ้ Red Bull Racing ทำกับเกี่ยวกับรถ
อ่า Red Bull Racing แล้วอันนี้อ่ะ
อ่ะ
แล้วก็
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้คือของสะสมใช่ไหม
ใช่อันนี้คือซื้อใหม่ยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังยังนี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เข้าด้วย
แล้วก็นี่มีล้อ ล้อเดสมอน
ล้ออะไรพี่เดสมอน
ล้อปีเก้าสิบ ล้อรถเก้าสิบ
นี่นี่ชมก็สองรอบแล้วนะ
สีดำ
เอาใส่ข้างไหนเนี่ย
ยังยังไม่รู้เลยสั่งมาไว้ก่อนว่าเออเดี๋ยวลองเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดู
เอาไว้ก่อนเหรอ ใช่เหรอมารอก่อนนะ
ก็มีเบาะมานี่เล็กพโลฉลองครบรอบสามสิบปี
อ่า
ไอ้พวกนี้ก็เอาไว้จะใส่ อี อี จะแต่งเป็นแบบนี้เป็นแบบรถคันโจโซคุ
จะจะแข่งเลยปะเนี่ย
เออเอาไว้แบบว่ามันมันมันติดแล้วมันเท่ด้วยแล้วก็มันจริงๆเอาไว้แบบกันเวลารถชนอย่างเงี้ยกันคนกระเด็นออกนอกรถ
เอาไปขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆ เออ
ก็คือ
น่าจะพรุ่งนี้เกี่ยวกับรถแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามา เราไม่ได้ซื้อของแฟชั่นอะไรมานานแล้วไม่ได้ซื้อ
เอาจริงนะ
อ่าฮะ
แบบแต่งตัวอะไรมาสักพักแล้ว
ไม่ได้ไปเดินสยงสยามช้อปปิ้งเท่าไหร่เลย
ไม่มันไปไม่ได้ไง
มันปิด
อ่าใช่ใช่
มันปิด ใช่เราก็ไม่รู้ว่าอัปเดตแฟชั่นเราก็ดูในเว็บแล้ว
อ่า
อ่า
เออไปเจอเว็บเว็บเว็บหนึ่ง
เว็บไหนเพ่
เก๋อยู่เป็นเป็นเว็บของเป็นของไทยเนี่ยแหละ
อ่า
ไม่ใช่
คือเหมือนเหมือนยกสยามมาอยู่เว็บเนี้ยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาบอกว่าเขาบอกว่า
ยกสยามเลย
ยกยกสยามยกไหวอะนี่เล่นใหญ่มากนะวันเนี้ย
ยกไหว
ใช่มันเหมือนแบบว่ายกแบบเกี่ยวกับ street fashion อะ
อ่า
ทั้งหมดมาอยู่ในเว็บเว็บเว็บเนี้ย
อ่าจริงๆก็จะบอกว่า street อย่างเดียวไม่ได้เขามีแบรนด์เนมมีของเล่น
อ่า มีของเล่นมีแบบอีกเอาเงี้ยเป็นทุกอย่างที่มีทุกอย่างที่กูชอบเลยอ่ะ
อ่ามีสเก็ต
เฮ้ย
ทั้งรองเท้าเสื้อผ้า
อ่า
street
ของเล่น
อ่า Bearbrick ของเล่นมีเซิร์ฟสเก็ตอย่างที่อัมบอกที่
เคยเคยสะสม
บัมบัมก็ไปดูในเซิร์ฟสเก็ตในในเว็บนี้มาด้วยอ่า
อ่า อย่าบอกนะมัน
อย่าบอกนะ
มันคือของสะสมปะเนี่ย
ไม่รู้
ของสะสมปะเนี่ย
ก็เนี่ย ก็นี่ไงก็สั่งมาแล้วนี่อยู่ในนี้
อันนี้คือ
เพิ่งมาเลยเพิ่งมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
เว็บอะไรนะพี่
คืออะไรอ่ะ
ก็เว็บสะสม
นี่ไงบอกแล้วว่าของสะสม
เออสั่งของมาแล้วเอาจริงว่า
อ่า กู กูกูเบามาก
เอาจริงสั่งเมื่อเมื่อวานเมื่อวานซืนมั้ง
เป็นไงพี่
อ่า
ก็เนี่ยวันนี้มามาส่งแล้ววันเดียว
เฮ้ยไวนะ
แต่เว็บเว็บเว็บเนี้ยมันดีอย่างคือเราชอบของไงแต่เราเราศึกษานะ
ยังไงพี่ อ่า
เราศึกษาแต่เราไม่รู้ว่าบางอย่างเนี้ยเราเราเราศึกษามาเราคิดว่าเราศึกษามาดีแล้วอย่างรองเท้าอย่างเงี้ยเราก็เคยโดนปลอมมารองเท้าอ่ะเราเราเราเคยโดนโดนโดนปลอมมาเราเรา
อ่า ในวงการคือ ต้องโดนทุกคนนะผมว่าอืม
เราเห็นแล้วเราโดนโดนโดนคู่ละสี่แสนนะ
อือฮึ
เออ
เราโดนไอ้เนี่ย
อ่า
Back to the Future รองเท้า Back to the Future เราซื้อมาสี่แสนบาท
อ่าอ่า
ปลอมเว้ย
อืม
ไอ้เหี้ยร้องดิเออ
ลองว่า โอเค
เราก็เข็ดเลยหลังหลังจากนั้นน่ะเราจะซื้อของเราซื้อรองเท้าอ่ะจะซื้อป้ายไทยตลอด
อือฮึ
อ่าเพราะว่า
ป้ายไทยคือโอกาสปลอมน้อยไม่มีปลอมปลอมน้อยมาก
มันมีปลอมปลอมไม่ได้
ไม่มีปลอมเพราะป้ายป้ายไทยมีปลอมส่วนมากเขาจะปลอมป้ายญี่ปุ่นป้ายอเมริกาป้ายนอกกัน
อือฮึ
อ่า
แต่ถ้าซื้อป้ายไทยคือซื้อจากช็อปไทยอ่ะค
อืมื
อหลังๆเนี่ยเราจะเราจะซื้อแบบว่าสมมติมีน้องๆเขาไปเข้าคิวซื้อที่ช็อปไทยอย่างเงี้ย
อืม
พอน้องซื้อออกมาเราก็ไปขอซื้อหน้าร้านเขาเลยอันนี้คือแท้ชัวร์
อืม
เราไม่กล้าซื้อต่างประเทศแล้วแต่เว็บเนี้ยมันดีอย่างที่เขาจะมีทีมงานของเขาสมมติว่าเราซื้อของวันเนี้ยเว็บเนี้ยเว็บนี้มันเหมือนเป็นสื่อกลางเหมือน
เอ้ย
Lazada
อืม
อ่า
แต่ว่าเขามีคนขาย กับคนซื้ออย่างพี่ถูกป่ะ
อืม
คนขายเนี่ยต้องส่งของไปให้ที่ทางเว็บเนี้ย SASOM เป็นคน
อืม
legit check แล้วเขาส่งมาให้เรา
อืม
ก็คือโอกาสแท้นี่มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าปลอมเนี่ยเขาก็จะตีกลับเขาก็ไม่ขายแล้วเขาจะหาของแท้มาให้เรา
และเขาก็จะมีเขาเรียกอะไรผู้เชี่ยวชาญในการแบบ legit ให้เราเหมือนรับประกันให้เราว่าเนี่ยของแท้นะ
อ่า เฮ้ย
อ่า
เขาเขาสมัครรับผู้เชี่ยวชาญหรอ
พี่เป็นเหรอ
ไม่เป็น ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมายืนแกะแล้วไปนั่งแกะตรงโต๊ะส่วนมากเราเวลาจะรีวิวของเราจะไป
<laughs> อืม
เรามีโต๊ะทำงานเราอยู่
เราทำงานอยู่
จริงๆเป็นโต๊ะทำงานโอเคเดี๋ยวเราไปเดินโต๊ะทำงานเราเลยเห็นเห็นตู่อยากได้พวกของพวกรองเท้าอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ป่ะนี่
เฮ้ยเมื่อก่อน
นี่เขามาเลยนี่เขาจะให้ผมมาสั่งด้วยนี่
เมื่อก่อน
สั่งไปเลย
จานตู่เขาดังในวงการ sneakerhead นะ
เขาอันดับต้นๆเลยรองเท้า
ดัง
อ่ารองเท้าที่แบบละสองแสนสี่แสนนี่
เขาอะ เขามีหมดแต่ตอนนี้ขายแดกหมดแล้วซื้อรถ
ขายหมดแล้ว
เปลี่ยนสาย
เปลี่ยนเปลี่ยนไปซื้อรถหมดแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนหมดแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้จานตู่ไปช่วยดูเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไป
และเราก็มาถึง
โอเค
โต๊ะที่เรารีวิวของกันประจำ
อุ้ยเราไม่ได้รีวิวนี้เป็นปีแล้วนะ
ใช่เหรอ
ไม่ได้รีวิวของนานมากนะ
ไม่ล่าล่าสุดน่าจะเป็น พี ห้า
ไม่จริงๆแล้วอ่ะของที่เราจะมารีวิวอ่ะเราก็คัดนะมันต้องเป็นของที่ดีจริงๆ
อืม
ไม่ใช่แบบว่า
เออ
เฮ้ยเรารีวิวอะไรแบบใครใครใครเขาส่งมาอะไรจริงๆอ่ะมีคนให้ไปรีวิวของอะไรเยอะมากเลยนะแต่
อืม
เป็นไงพี่
ผมเลือกนะ
เออดีอ่ะ
คือมันเราต้องแบบว่าเราใช้ชีวิตจริงๆด้วยคือเราทำช่องนี้เราไม่ได้เป็นแบบว่าทำไปอ่ะ
เออ ถ้าเราไม่ได้ใช้เราเหมือนไปหลอกลวงผู้บริโภคอ่ะแบบเราใช้ดีเราใช้ดีนะไม่ใช่นี่คือเราใช้จริง
อ่ะ ใช่ อันนี้คือเราก็เออเราเราใช้ชีวิตจริงแล้วแล้วเว็บเนี้ยมันมันน่าสนใจที่ว่าคนไทยมาทำเว็บนี้แล้วของที่แบบว่า
ๆอ่า
เพื่อคนไทยอ่ะ
ใช่มัน
ใช่
มันเป็นของที่อะอย่างสมมติอะเราเราก็มีความรู้ระดับหนึ่งนะรองเท้าอะเรายังโดนของปลอมเลยอะแต่อันเนี้ยเราซื้อแล้วแบบว่า
โอ้ พูดถึงเรื่องรองเท้าโดนของปลอมเนี่ยโชคบอกเลย
ใช่เหรอ
เราสั่งจากเมืองนอกโดนกันโชคอยู่แล้ว
อ่าใช่อันนี้เราพอเราได้มาจากสั่งของที่ไทยจริงๆแล้วมีคนเช็คของให้เราเนี่ย
อืม
มันก็สบายใจใช่
มันสบายใจใช่มีผู้เชี่ยวชาญมีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมกับตู่เนี่ยรองรองเท้าเคยโดนของปลอมไหม
โดน
จริงๆวง
ผมก็โดน
บ่อย
วงการเทคโนโลยีให้ทุกคนนะ
โดนโดน
ใช่อ่าพอ
คือเราไม่รู้
บ่อย
โดนของปลอมแล้วมันเฟลอ่ะแล้ว
อ่ะ
อ่า
เราจะไปขายใครอ่ะคือมันก็เราก็ต้องเก็บไว้ที่เราอ่ะ
เราก็
อ่า
เราก็ต้องทิ้งอ่ะ
เพราะมันเสียเครดิตเราไง
แล้วแล้ว
เออใช่
ถ้าเราไปขายต่อ
ก็ใส่ไม่ได้ด้วย
ใส่ไม่ได้ด้วยเขิน
อ่าใส่ไม่ได้ด้วยเขิน
ใช่
เดี๋ยวคนอื่นรู้ว่ามันไม่ดีแต่ปัญหานี้จะหมดไปถ้าเรามีแอปสะสม
เออ โอ้โหนี่โคตรขายของเลยเอ้ยแล้วเราคิดว่าเราใช้แล้วมันโอเคอ่ะเราใช้แล้วมันมันโอเคเลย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 บอกต่อว่าเนี่ยคนที่สนใจรองเท้าคนที่สนใจ
อ่า
street อ่ะสามารถมาดู อ่าของเว็บนี้ได้เพราะว่าถ้ากลัวของปลอมนะ
ครับ ครับ
อืม
อ่าพอมีคนเช็คเช็คให้มีอะไรให้เหรอ
มีเพราะมันจะมีพวกเด็กใหม่ๆที่เขาหัดเล่นรองเท้าจะโดน
อ่า
โดนบ่อยเลยแรกเราก็เป็น
แต่พูดถึงก็มันก็เป็นเราต้องต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันเป็นเว็บขายของที่
แต่อันนี้น่าจะได้ละ
ราคาตลาด
resale
อ่าไม่ใช่อ่ามันก็คือรี resale แหละเพราะว่าของที่มันอยู่ในเว็บเนี้ย
อ่ามันคือ resale
ราคาเท่ากับทั้งโลกอ่ะ
ใช่
อ่าใช่
ในตลาด
อิงตลาดราคาโลก
มัน เพราะว่าเราไม่มีทางไปซื้ออย่างรองเท้าอย่างเงี้ยเราไม่มีทางไปซื้อ
โอ้โห ไปโกงไปกดมันเหนื่อย
ไปกดได้ราคาอย่างนั้นอย่างผมอ่ะว่าพอมีคนรู้จักหลายๆคนนะไม่เคยได้รองเท้าราคาป้ายเลย
เออ
ได้แต่ราคา resale ตลอดแต่พอยอมราคาเนี้ยเรายอมซื้อแพงแล้วอะแล้วเสือกโดนปลอมอีกอะมึงเข้าใจปะ
อ่า
หัวร้อนหัวร้อนจัดเลยเราก็เลยพอมีเว็บนี้เข้ามาเราก็สบายใจ
แต่ว่าต้องบอกว่าแอปเอ่อในเว็บและแอปเนี้ยมันใช้เวลาในการส่งประมาณเจ็ดวันนะเพราะว่า
โอเค เออสามถึงเจ็ดวัน
สามถึงเจ็ด วันเพราะ ทางผู้ขายเนี่ยเขาจะต้องส่งเหมือนสินค้าจากตัวเนี่ยไปเข้าเว็บนี้ก่อนเพื่อให้ legit check แล้วส่งผ่านมาทางเราอีกทีหนึ่ง
เออ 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 อ่า
มันข้อดีของมันคือตัดปัญหาการโกงและของปลอมออกไปแน่นอน
เออ
สบายใจอย่างเงี้ย
แต่ว่า สบายใจเราเรายอมเสียเวลาเพิ่มอีกแค่ไม่กี่วันแต่ได้ของแท้ชัวร์
เออ
อืม
อืม
และมีของชัวร์ๆอันนี้คือข้อดีมัน
บางทีผมเห็นบางเคสนะในในกลุ่มเนาะส่งของไปแบบเป็นหลอกรหัสพวกไปรษณีย์บ้างอะไรเงี้ยคือไม่ได้ถึง คือมันต้องมีตัวกลางอ่ะเหมือนเป็นตัวกลางด้วย
อืม
อืม
สบายใจด้วยในการซื้อขายอย่างเงี้ยไม่งั้นก็โหโดนเยอะดราม่า
ไม่แต่
มีมีด
ตลอด
แต่เข้าใจได้นะ
ราม่าตลอดดราม่าเยอะ
ตลอด
ไม่แต่ว่าเว็บเว็บเนี้ยมันกันคนอย่างไอ้โน้ตไปได้นะ
เพราะเพราะ ใช่คือคือคนอย่างพี่โน้ตเนี่ย
ใช่ ใช่ด้วย
เออ
ชอบมันเป็นเวรกรรมนะที่พี่โน้ตเนี่ยโดนโดนโกงบ่อยๆเนี่ยเพราะพี่โน้ตแม่งชอบไปหลอกคนอื่นเนี่ย
ขายขายของปลอม
เคยไปหลอกคนอื่นมาก่อนนี่เหรอ
เนี่ย ไปหลอกคนอื่นมาเนี่ยคือเวรกรรม
ก็โดนเขาหลอก
เออไปหลอกหญิงมาหลอกหญิงเยอะเนี่ยระวังเจอเจอหน้าคน
หลอกผู้ยงผู้หญิงเนี่ยอะไรเงี้ย
แย่เราเนี่ย
นี้นะครับ
อ่า
แย่เลย
นี่บุคคลอันตรายนะ
ใช่
เฮีย
เราเรากลับเข้าเรื่องดีกว่า
โอเค
พี่แม็กไปซื้ออะไรมาผมอยากรู้
จริงๆอ่ะ สั่งไปสามชิ้น
อ่า
อ่า
อย่างเร็วเลย
ก็จะเป็นเสื้อของ Travis Scott
เออ อ่า
มีเสื้อ Travis Scott เสื้อแบ็คพิงค์ที่ที่ใน
เอ้ย
เฮ้ย
ไทยไม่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 มีขาย
ยังไม่มา
เสื้อแบ็คพิงค์ด้วยเหรอ
แต่ไม่รู้ว่าเสื้อที่มาเนี่ยเป็นเสื้ออะไร เพราะว่าสั่งไปสามตัว
อ่า
คือเราชอบ
พี่
Travis Scott แบ็คพิงค์กูชอบไง
พี่ใส่ไปทิ้งเลยเหรอ เฮ้ย
ชอบใครชอบใครในวงแบ็คพิงค์ครับ
เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ไอ้เออที่เล่นมายากลอะนะ
รู้จักคนเดียว
ไม่
รู้จักคนเดียว
โอเค มางานให้พี่แม็ก unbox เลยว่ะ
เออเปิดเลยพี่
เฮ้ย เราสอนตู่ก่อนตู่ตู่เขาอยากได้
อ๋อโอเค
อ่า
มาดิ
งานนี้เอา
รองเท้า
มาดิมาดิ
ไว้ก่อน
นี่
คอย unbox นี่ทีหลังว่าได้อะไร
เดี๋ยวบอกก่อนบ้านนะเพิ่งเสร็จเดี๋ยวจะหาของเป็นของสะสมเนี่ยเอาไปไว้ที่บ้าน
อ่า เฮ้ย เฮ้ยเชื่อกูมึงไม่ต้องดูของสะสมมึงดู
จะหาของของสะสม
จากบ้านกูเนี่ยแหละกูจะขายของเออ
จริงป่ะ พี่ก็ต้องส่งไปให้เขาพี่พี่ก็ต้องส่งไปเขาก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ ไม่ถ้าพี่แม็กจะหลอกขายของตู่เนี่ยยากนะถ้าจะผ่านแอปเนี้ย
โอเค ได้เหรอ
ใช่ไม่ได้ไม่ได้สอนให้จัน ทำให้ดูไปเลยว่าสมัครจริงยังไง
อ่ะเข้า อ่ะสมัครใช้ Facebook สมัครเลย ง่ายเลยเนี่ยเข้ามาแล้วก็
ง่ายนะ มันมีมันมีรู้สึกว่าจะมีสามช่องทางนะมันหนึ่งคือสมัครผ่าน Facebook ผ่าน Apple ไอ
อ่า
ดี แล้วก็
อ่ะเข้าแล้วเนี่ย
เอ่อสมัครของเขาเอง
จบแล้ว
ไม่ถึงหนึ่งนาทีเราผมผมสมัครเรียบร้อยแล้ว
สมัครได้ละ
อ่า
แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนภาษาก่อนเอาเป็นภาษาไทยง่ายๆดี
ทำไม ทำไมทำไมเป็นชื่อเมีย บัตรเครดิตเมียปะเนี่ย
ก็ ใช่ใช้บัตรเครดิตเบียร์ซื้อดิใช้บัตรเครดิตซื้อได้ไงล่ะอันนี้ก็เนี่ยเข้ามาเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมีรองเท้าของสะสมเสื้อผ้า
<laughs> อ๋อ
เครื่องประดับนาฬิกาใช่ไหมฮะเราก็เข้ามาดูตรงนี้ของเพิ่งเปิดตัวเราเข้ามาดูสิ
อ่า
เยอะเหลือเกินนี่ไง
นี่ไง
เฮ้ยถือว่าไวนะอันเนี้ยอัน
อ่าไว
ไวไวไว
เนี้ยถือว่าไวมากนะทาวิตอะ
Travis Scott ก็อยู่ที่สี่หมื่น
สี่หมื่นห้า
ห้าใช่
อุ้ย
ราคากลาง
ราคากลางไม่
ราคากลางไม่ได้แพงไม่ได้ไม่ได้สูง
ไม่ได้แพงหรือถูกเกินไป
นี่นี่มันบอกเลื่อนลงมานิดนึง
มันบอกด้วยว่าตอนขึ้นราคาขึ้นลง
มันบอกด้วยนะว่าราคาสูงสุดต่ำสุดที่ขายขาย
ที่ขายใช่
ใช่
ออกล่าสุดเท่าไหร่เนี่ย
ใช่อืมมันก็จะขึ้นแล้วก็จะมีของสะสมอ่าตัวอยากดูของสะสมอยู่แล้ว ก็จะมีเนี่ย
โอ้
อ่าดาบิก
Bearbrick ไม่ Bearbrick โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยจาเวีย คาริชา do not touch figure เกห้าแสนกว่าบาทอะไรวะเนี่ย
Designer toy แน่เลยอ่ะ
อืม
อ๋อ
ห้าแสนเหรอ
โอ้ผมไม่ได้ศึกษาตลาดไอ้ designer toy นานมากเหมือนกันนะพี่แม็กเมื่อก่อนก็สะสม
มีคงมีคอด้วยพี่
designer toy นี่
ใช่ใช่แต่ตอนนี้พักก่อน
insert ภาพพี่แม็กกับเอ่ออะไรนะ Maxim Industrial เข้าไปไหมเมื่อก่อนอ่ะ
ได้
Make a nigga wanna hit the gas, hurt the gas, hit the gas. You make a nigga wanna hit the gas, hurt the gas, hit the gas. You make a nigga wanna hit the gas, hurt the gas, hit the gas.
แต่หลังๆไม่ได้ตามแล้วหลังๆบ้ารถมากกว่า
อืม
แต่ว่านี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยพอพอมาเริ่มดูเว็บเนี้ยก็น่าจะโดนหลายอย่างเนี้ยเมื่อกี้เปิดเปิดเข้ามา
บ้านด้วย
ใช่
เยอะเสื้อผ้าก็มี
อ่าแล้วก็ เมื่อกี้มีมีแบรนด์ใช่ไหมอย่างที่บอกไปที่ผมสั่งมาก็ Travis Scott ชอบ Travis Scott อยู่แล้วจะมาใส่กับเนี่ยนี่แหละ จะมาใส่กับรองเท้านี่แหละ เห็นของ Travis Scott ที่ขายในเว็บหมดเลย
อืม
โด
อืม
เยอะจัด
นี่แบ็คพิงก็มีแบ็คพิงมันจะเป็นเสื้อวงเว้ยเสื้อวงแล้วมันออกแบบสวยดี
อ๋อ
จริงๆเสื้อผมถามเป็นความรู้นิดนึงไอ้พวกเสื้อวงพวกเนี้ยในอนาคตมันจะกลายเป็นเสื้อวินเทจป่ะ
ก็อีกยี่สิบปี
ไกล อีกยี่สิบปี
ของทุกอย่างอ่ะไม่ว่าของ
ถ้าเกินยี่สิบปีจะกลายเป็นของคลาสสิก
ของ ใช่ก็คือเป็นเสื้อวงนะสมมติว่าแบ็คพิงจะไปออกคอนเสิร์ตที่นี่เขาก็จะมีเพลง list อาเสื้อทัวร์แต่ถ้าสองร้อยปีนี่จะเป็นสมบัติชาติละ
หรอ อ่า อ่าเสื้อทัวร์เสื้อทัวร์ใช่ไหม งั้นแสดงว่าถ้าสมมุติวันนี้ผมสั่งเสื้อแบ็คพิงจากไอเว็บ SASOM ไว้เนี่ย อนาคตก็กลายเป็นมีราคาได้เดี๋ย
อีกยี่สิบปี
เฮ้ย ก็ได้ลุ้นดิ ถ้าวันนั้นเอ่อแบ็คพิงยังอยู่
ถ้ามึงคิดว่ามึงซื้อเสื้อแล้วรออีกยี่สิบปีราคาขึ้นมึงไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าเชื่อกู เชื่อกู ก็เนี่ยครับเราสั่งซื้อขายได้ง่ายๆเลยครับสมมติว่าผมจะซื้อเสื้อนะ เสื้อผ้าก็จะมี
โอ้ยก็เยอะนะเนี่ยมี Fear of God มีครบเลยนี่ว่า
Fear of God มี ใช่ มีแบรนด์พวก
คือมัน
street อะ Supreme Off-White
มันเป็น street brand ใช่ไหม
KAWS นี่มีเสื้อไอ
Logan X-Men อ่ะ
ใช่เป็นแบบว่าของอ่า Liquid Blue มา
ดู
request อยู่เก้าร้อยบาท
อ๋อ อันนี้อันนี้คือรี restock ใช่ไหม
รู้ป่ะกูซื้อ resale ในในเพจมาพันสาม พันสามร้อยแต่ว่าเนี่ยมันขายเก้าร้อย
อ่า นี่ไงขายขายออกล่าสุดพันห้าไง
ถูกกว่าด้วย มามันแล้วมันแล้วมันแล้วแล้วแต่ไซส์
มันแล้วแต่พ่อค้าที่มา
อ่าอ่า
แล้ว
โพสต์
ใช่
แต่พ่อค้าที่มาขายใช่
ด้วยใช่ไหม
แล้วแต่พ่อค้ามาขายว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่เลยนี่ผมบอกเลยว่าทางเว็บ SASOM เนี่ยเขาให้โค้ดส่วนลดเฉพาะช่องเรามาด้วย
เฮ้ย
ใส่ว่าอะไรนะ
อืม ได้ส่วนลดสุด
ซอสไลน์นะนี่
เข้าในรถเข็นปะ
อ่ะ Travis Scott ตัวนี้เท่าไหร่ สามพันโอเค
เฮ้ยพี่
เออ
พี่ยิน gameplay อ่ะ
นี่ไง ซอสไลน์เราพิมพ์เข้าไปเลยว่าซอสไลน์ดูที่ลดได้เท่าไหร่
มีหมดอะ
ใช้ นี่ไงส่วนลดแล้วเห็นไหม
อ่าร้อยเก้าสิบ
ใช้โค้ดส่วนลด
อ๋อ
บาท
ก็จะลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ยืนยันไป
ค่าจัดส่งมันแพง
อ่ะที่อยู่ก็คือเนี่ยคุณกรอกที่อยู่เข้าไปแล้วก็จัด
อืม
ตัดการ์ดส่วนมากอะที่ผมซื้อคือผมใช้บัตรเครดิตใช้
ของตัวเอง
ของเมีย
เป็นไงเป็นไงยังแทรกตลกให้ได้เป็นไงตลกอัจฉริยะ
เออ ได้ นี่ไง นี่แล้วเราก็ขายของกันด้วยนะ
อ๋อเปิดร้านได้ด้วย
อ่าสามารถเปิดร้านได้ด้วย
ใช่
อ๋อ
ใช่
โอ้ยบานเลยโอ้ยเพียบเลยกำลังร้อนเลย
โอ้สบายเลยอ่ะ คือคือบาง
ไม่
ช่วงเนี้ย
โอเค
เนี่ยเขาจะมีตารางข่าวอัปเดตด้วยว่า เจ๋งตรงเนี้ยคือบางทีเราไม่ได้ตาม
ว่าอะไรจะออกใช่ไหม
อะไรเงี้ยเออเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี้ยรองเท้าเนี้ยออกวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็สามารถมานั่งรอนั่งกดในเว็บไม่ได้ถ้ากดในเว็บจริงเขาไม่ได้ก็ต้องมาอยู่ในนี้แหละ
อ่า ดี อืม
เฮ้ยนี่มี Dior มี Gucci ด้วยมี high brand ด้วยนะนี่มีรองเท้า Dior ด้วย
เฮ้
เฮ้ยอันนั้นผมก็เพิ่งซื้อมา ราคาเท่าผมซื้อ
นี่
เฮ้ยเอ้ยราคาถูกไง
เลยนะ
สามหมื่นหกสองหมื่นหนึ่ง ในเว็บก็จะมีขายรองเท้า sneaker Dior ด้วยไม่ใช่แบบว่ามี street อย่างเดียวมี high brand อย่างงี้ด้วย
อืม
ดู
ของเล่นอ่ะ ของเล่น
มี Louis Vuitton นี่
พี่ไม่มีลุยตอง
โอ้ยหลุยมีกระเป๋าหลุยด้วย
เนโดเพลิน
นี่ อืม Christopher backpack ลายตั้งแต่ไอ้นี่ออกแล้ว
อืมใช่
โหนี่นานพอสมควรนะเนี่ย
อืมเก่าแล้ว
แล้วมันหายากไหม
หายาก
แล้วมีเหรอ
นี่มี Louis Vuitton X Fragment ด้วยนี่นี่ไงซื้อลองซื้อดิสองหมื่นเก้าเนี่ยมือหนึ่ง สินค้ามือหนึ่งราคาสองหมื่นเก้า
แล้วแล้วไอ้ที่มันเลื่อนๆนี่คืออะไร อ๋อรีวิว
มีภาพอืมมีภาพคนขายนะอ่ามีหมวกนิโกะด้วยมีของนิโกะเฮ้ยมี
อ่าอ่าอ่า
นี่มีมีเสื้อ Supreme ด้วย
เฮียสองแสนหก เช็ดเค
นี่
อ่ามี Supreme Lamborghini ด้วย
ผมว่าอันนี้นอกเหนือจากงานแล้วแหละ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลแล้ว
นี่
อันนี้นิโกะ
นิโกะโอ้ยนึกว่านึกว่าหาไม่ได้แล้วเนี่ยไหนลองซื้อดิ
มันก็น่าจะเป็นคนที่แบบอ๋อมีแต่คนบิดไว้
อ๋อ bid
อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเขาบิดไว้เราไปซื้อตัดราคาเลยได้ปะ
เขา bid ไว้คือสมมุติว่าอันเนี้ยไม่มีใครขายเว้ย
ลอง อ่า
อันเนี้ยคือซื้อหรือตั้งรับอ่ะเราซื้อตั้งรับอ่ะเราตั้งรับ
เรา อ่าเราไปตั้งรับ
L เราอยากได้ L ขนาดเราอยากได้ราคาที่หนึ่งแสนบาท
อ่า
ก็ใส่ไว้
ใช่เราก็ใส่ไว้อันเนี้ย
แล้วก็รอคนมาขายถ้า
ใช่รอคน
อ่า
มีคนมาเขา
มาขาย
แสดงว่าถ้าสมมุติมีใครว่าเอ้ยไอ้นี่รับแสนนึงว่ะ
เขาเข้ามาเห็นก็จะขาย
เหมือนเหมือนเป็นตลาดตั้งรับไปแหละใช่
อืม
ใช่
ไหม
ใช่
เป็นตลาดตั้งรับด้วย
อืม
มีตลาดขายตลาดตั้งรับอะไรอย่างเงี้ย
ครบวงจร
ใช่ ระหว่างที่ตู่กำลังเลือกของช้อปปิ้งอยู่นะฮะเรามาแกะของดีกว่าว่า
Unboxing อันนี้อะไรส่งมา
เสื้ออันนี้เสื้อ เสื้อ
เฮ้ย
หน้าเสื้อแหละเมาอย่างงี้
เอางี้เดี๋ยวเล่นเกมอะไรอ่ะ
แต่มาก่อนอะที่ที่ที่มาเนี่ยเพราะว่าวันนี้พวกพวกพวกตากล้องมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โน้ตพี่โน้ตกับบัมพี่แม็กมาเดากันก่อนดีกว่า ใครแพ้โดนดีดมากอกว่ะ
กูมีเสื้อ Travis Scott สองแล้วก็ที่สั่งไปแบ็คพิงหนึ่ง
แล้วสีเดียวกันปะ
คนละสี
คนละสีหมดเลยสามตัว
เดี๋ยวดูก่อนนี่นี่นี่มีสามลายจะมี
ลายไหนมาส่ง
Travis Scott ลายนี้ แล้วก็จะมี Travis Scott ลายลายไฟแล้วก็จะมีแบ็คพิง
อ่ะให้ให้พี่แม็กเลือกก่อนเลยว่า
กูว่าแบ็คพิง
อ่ะพี่โน้ตมามา
ไลฟ์ไฟก็ได้
อ่ะของผมอันที่เหลือ
ใครใครชนะได้ดีมาก่อนรอบวงนะ
อ่ะได้
โอเค
ระวังระวังมีดเข้ามือนะ เดี๋ยวได้รีวิวรีวิว
โอ้ย
โอ้ตกใจ
อย่า
เหมือนเหมือนช่วงที่เล่นน่ะ
แหมอยากให้โดนจริงเหลือเกิน
โอ้ย
ตุยมาก่อนอีก เฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นซองของอะไรสักอย่างเหมือนสมน้ำหน้าคุณ
อ่ะ Little COVID Care Package from us thank you
อุ้ย
คืออะไรแมสเหรอ
สเปร
อ๋อนี่ส
อ๋อนี่ก็
ย์
เปรย์สเปร
สเปรย์อีกอันเขาแจกเหมือนกัน
ย์
เอ
เขาแจกเขาแจกสเปรย์มาด้วย
นี่อะไรเนี่ยแมส
หน้ากาก เฮ้ย อันนี้เราก็แจกให้
อ่ะเราแจกให้ลูกค้าดีกว่าเป็นเซต
เลยเลยไม่เกี่ยวนะ
นี่แจกให้คนดูของเราก็จะเป็นเซตหน้ากากของสะสมกับ
สเปรย์แอลกอฮอล์
ผมขออันนึงก่อนนะผมขอแจก ผมขออันนึงก็แจกสองรางวัลแล้วกันอันนี้ผมขอดูหน่อยนะ
แกะให้ดูเลยว่าเป็นอะไร
เออผมผมอยากผมอยาก
บางคนแบบว่าไม่เห็นข้างใน
อยากเห็นว่าเขาดีไซน์หน้ากากสวยไหมเฮ้ย
เฮ้ย ได้
ทำเป็น
เฮ้ยไม่
อยู่
เล่น
ธรรมดา
เฮ้ยเปลี่ยนใจแล้วไม่ต้องแจกแล้ว
นี่
ใช่เหรอ
อ่ะกูให้
หยอกหยอกแล้วก็มี
คือแบบว่าของให้เล็กน้อย
สติกเกอร์ สติกเกอร์ของสะสมนะฮะ
อ๋อสติ๊กเกอร์ด้วยพวกเป็นเนี่ยติดกระเป๋าที่บงนึกว่าไง
อ่ะผมแจกอันนี้ให้ด้วยอ่ะสามสีแล้วก็อันนี้อ่าอันนี้แถมให้ไป
ตามเถอะ แถมมันไป ฝากไว้
โอเคก็เดี๋ยวเหมือนเดิมเล่นเกมแล้วก็
ติดตามท้ายคลิปกติกา
กูจะได้ดีมาก่อนไหมเนี่ย
ก็จะมีก็จะมีซองของเขามาเลย
ใช่เหรอ
อ่าใช่นี่
ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขามา
เป็นแพ็กเกจสะสมเฮ้ยทำดีนะ
มามามา
ทำดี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 
คราวที่แล้วไปนิ้วฉุบใครแพ้นะ ก็พี่ไม่เหรอแพ้
เออ
แล้วคราวนี้อ่ะพี่จะแก้แค้นเหรอ
โอ้ย
โอ้ยตกใจ
เฮ้ย มีแท็กแล้วอ่ะ
อ่ะมาดีดเลย
ไป
มาดีดก่อนเลย
อะไรเดี๋ยว
ดีดก่อนเลยกูเห็นแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
อะไรอะไร
กูเห็นแล้ว
เดี๋ยวนั่งก่อน
อะไร
ดีดก่อนเลย
ก่อน
อะไร
กูดีดก่อนเลยดีดก่อนเลย
อะไร
กูเห็นแล้ว
แบ็คพิงแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขอ
ยัง
ม่วงขนาดนั้น
กูเห็นแล้วดีดก่อนเลยมา
เดี๋ยวสิ
เนี่ยม่วงๆอย่างเงี้ยแบ็คพิงทัวร์มานี่เออมา
แบ็คพิงชัวร์
เฮ้ย
นี่แบ็คพิงชัวร์
ใช่เหรอ
ใช่
อะไรมาผมม่วง ว่าเด็กพี่โน้ตก่อนเด็กพี่โน้ตก่อนผมแกะพิสูจน์ก่อนผมแกะพิสูจน์ก่อน
แบ็คพิงทัวร์ไม่ใช่ไวไฟแล้วอ่ะน้องมานี่ดีก่อน
ไม่ใช่อะไรไปโดนก่อน
โอ้ย โอ้กระน้องกระน้อง
โอ้โหชัดเลยนี่แคคตัสแจ็คโอ้โหไอ้แคคตัสแจ็คมันของผมนี่ไม่ใช่แบ็คพิงค์ อ้า
แล้วมึงโดนฟรีเหรอ
ว อ้าว
อ้าวกูโดดดีโน้ตฟรีดิ
ของผมมานี่ อี
อ่าดีโน้ตด้วย
นี่ไม่เป็นไร
อ้าว
ยกให้
โดนฟรีแล้วดิเมื่อกี้
เฮ้ยเออเอามานี่มานี่
โดนไปแล้ว
มานี่ นี่มันของผมมันสิของผมเมื่อกี้โดนพี่แบ็คฟรีเอามานี่เอามือมานี่อ่า อีนี่
อ๋อมันจะมีแพ็กเกจเขาจะมีถุง
ไม่ปั๊ม
นี่
เป็นถุงล็อกมาเลย
อ๋อนี่ให้เขา
สะสมว่าโอเคอันเนี้ยได้ legit มาแล้ว
อ๋อเป็นเป็นใบ
อ่าเป็นเป็นเป็นใบ cer
cer ด้วยเป็นเล่น
นี่นี่
ด้วย
ไป
นี่ใบ cer ใบ cer เฮ้ยเกินไปนี่เกินไป
นี่เป็นใบ cer มาเลย มีใบ cer มาเลย
มีลายเซ็นคนคนเช็คด้วยนะ
thank you for purchase แล้วก็นี่มีใบ cer ว่าอันนี้ได้ legit แล้วเรียบร้อยนะฮะว่าเป็นของแท้ชัวร์ๆ
ดูทำดีนะ
อืมทำ
นะฮะ
เมื่อกี้ผมแอบไปส่องแวบๆของบางอย่างถูกกับท้องตลาดก็มี
อืม
เออดีอ่ะ
โอเคก็ใครสนใจก็สามารถเข้าไป กดซื้อได้นะฮะแล้วผมคิดว่ามัน work สำหรับมือมือใหม่ด้วยแล้วก็หรือว่ามือเก่าที่แบบว่า อยากได้ของแล้วแบบว่าอยู่บ้านแล้วแบบเออช้อปปิ้งออนไลน์แล้วแบบมี คือรายละเอียดเขาดีมากเลยนะเนี่ยใส่มี legit ชก legit check มีลายเซ็นด้วยว่า
เพราะ
ลายเซ็นใครเป็นคน legit
ได้เช็คจริงแล้ว
ใช่
ไง
ใช่
เพราะเพราะเดี๋ยวนี้เจอของปลอมค่อนข้างเยอะ
ใช่
อ่าใช่
เยอะเลยล่ะ
ก็
อืม
ต้องบอกว่าแอปนี้ตอบโจทย์ในช่วงสถานการณ์นี้ด้วยในช่วงโควิดที่เราไปร้านค้าไม่ได้
ใช่ ก็บอกแล้วมันยกสยามมาอยู่นี่เลย
อ่า
เป็นอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจในการซื้อขายของถ้าของที่คุณอยากได้แล้วคุณไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนหรือว่าไม่มั่นใจว่าจะโดนโกงไหมจะปลอมไหมอะไรเงี้ยแอปนี้ตอบโจทย์
ใช่ ตอบโจทย์
ทุกอย่างใช่ โอเคครับก็เดี๋ยวมีของแจกให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหนกันต่อฝากติดตามแล้วนั่ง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 นี้ต่อเดี๋ยวมีของมารีวิวอีก
อืม ได้
โอเคไป เดี๋ยวมา ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ